ทางการท้องถิ่นเมืองบังคาลอร์ค่ะ สั่งเฝ้าระวังระดับสูงสุดจากอิทธิพลของพายุไซโคลนที่ก่อตัวเหนือทะเลอันดามันจนทำให้เกิดฝนตกหนักช่วงก่อนฤดูมรสุมซึ่งมาจนถึงตอนนี้มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 3 คนในจำนวนนี้เป็นเด็กชายอายุเพียง 12 ปีรวมอยู่ด้วยนะคะ สำหรับเมืองบังคาลอร์หรือว่าเบงคาลูรู ถือว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์ค่ะหรือว่าศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีของอินเดียเพราะนี่คือที่ตั้งของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ระดับโลกหลายบริษัทซึ่งหลังจากเกิดน้ำท่วมในพื้นที่หลายบริษัทก็ขอความร่วมมือจากพนักงานให้ work from home นะคะทำงานจากที่บ้านเนื่องจากท้องถนนสภาพเป็นแบบนี้ค่ะกลายเป็นคลองไม่สามารถสัญจรได้ มีภาพของประชาชนที่ต้องลุยน้ำสูงระดับเข่าแล้วก็ภาพของรถยนต์หลายคันเลยนะคะที่จอดเสียอยู่กลางน้ำท่วม มีรายงานด้วยว่าหลายพื้นที่ของเมืองต้องรองรับปริมาณน้ำฝนถึง 100 มิลลิเมตรเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งทุบสถิติปริมาณน้ำฝนที่มากที่สุดนับตั้งแต่ปี 2011 นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักสำหรับเมืองแห่งนี้ค่ะ และนอกจากเจอกับน้ำท่วมสูงแบบนี้แล้วกระทบต่อการเดินทางในชีวิตประจำวันพายุฝนยังสร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนมีรายงานนะคะว่าผนังของบริษัทซอฟต์แวร์แห่งหนึ่งพังถล่มลงมาและเป็นเหตุทำให้พนักงานหญิงวัย 35 ปีเสียชีวิต เบื้องต้นทางการได้กำหนดพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม 210 แห่งซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมงแข่งกับเวลาเลยค่ะเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์แต่ก็ยังไม่วายถูกชาวเน็ตโจมตีเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่ย่ำแย่ทั้งที่เมืองแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่พัฒนาใหม่นะคะ สลับไปดูพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสกันบ้าง สภาพไม่ต่างจากอินเดียเมื่อสักครู่นี้นะคะที่นี่เจอกับฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันค่ะมีภาพที่แชร์กันในโลกโซเชียลเผยให้เห็นสภาพของรถยนต์ที่ถูกน้ำท่วมเกือบครึ่งคันและมีรายงานผู้ขับขี่เสียชีวิตหลังจากติดอยู่ในรถที่อยู่กลางน้ำท่วม โดยที่เมือง เลอลาวองโดซึ่งเป็นเมืองติดชายทะเลน้ำทะลักท่วมถนนแล้วก็อาคารบ้านเรือนมีรายงานว่าหญิงสูงอายุเสียชีวิต1คนนะคะ ในขณะที่สามีของเธอยังสูญหายค่ะ และที่สหรัฐอเมริการัฐเทนเนสซีนะคะรายงานว่าพายุทอร์นาโดพัดถล่มทำให้เศษซากความเสียหายปลิวว่อนในอากาศ แรงลมหอบเอาหลังคาโรงงานแห่งหนึ่งในเมืองแจ็กสันปลิวไปตามลมจนโรงงานต้องสั่งอพยพประชาชนค่ะแต่ก็ยังไม่ได้มีรายงานว่ามีคนเจ็บแต่อย่างใดเช่นเดียวกับอลาบามาทางการออกประกาศเตือนเรื่องพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรงและแนะนำให้ประชาชนหาที่หลบภัยโดยเฉพาะห้องหลบภัยใต้ดินหลังจากตรวจพบพายุทอร์นาโดในพื้นที่แต่ก็ยังไม่ได้มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ